คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องแรงปรารถนา ซึ่งในวันนี้ เจ๊ได้เห็นถึงความผิดปกติของ Nadech ผู้เป็นพระเอกเพราะ Nadech ในวันนี้ ดูซึม ดูเสื่อง เงื่องหงอย และเศร้าสร้อยอย่างที่สุด เมื่อทีมงานเห็นความแปลกเปลี่ยนไปของ Nadech ทีมงานจึงต้องพยายามหาวิธีเอา Nadech คนเดิมกลับคืนมา
ไปกินกินเสร็จแล้วกิน ไม่วิธีก็กิน
พร้อมพี่แบร์เร็ว
พร้อมครับ
และก็ได้ผล เพราะ Nadech ผู้แสนสนก็ได้กลับมาสร้างความปวดหัวให้ทีมงานอีกครั้ง
เจ็ดแปดเชื่อผมเจ็ดแปดเจ็ดแปด เจ็ดแปด เจ็ดแปดเจ็ดแปด
ไม่หนำซ้ำยังคึกถึงขนาดไม่หวยเป็นการตอบแทน
เจ็ดแปดเจ็ดแปด
แอะ Nadech คะ ถ้างวดนี้เจถูกกิน รับผิดชอบเจด้วยนะคะ Nadech คุณผู้ชมคะในวันนี้จะมีฉากดราม่าที่อเล็กซ์นั้นค่อนข้างจะกังวลแม่แอดโฉมฉายจึงได้ช่วยส่งอารมณ์ให้
จริงเลยตัวซวยปัดซบ ไอตัวซวยปัดซบ
เอะเอะ ส่งอารมณ์ให้เสียงดังฉาดเชีย อืม อารมณ์มาเลยไหมคะ Alex
มันก็เลยงงงมันก็ยังงงง
คุณผู้ชมคะที่เจฟันฝ่ามาในวันนี้เพราะได้ข่าวว่าคิมจะต้องเต้นบนเวทีไม่อยากจะเห็นเหลือเกิน อุ้ยอายเอ่ยอะไรกันคะลูกเต้นแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ผ่านเอาเถอะค่ะฝืนๆหน่อย
ยิ้มอย่าพึ่งครับ
เอ๊ะเอ๊ะ ปากบอกว่าอาย อืมแต่ยังไม่ทันได้เริ่มถ่ายจริงก็เต้นซะและ เอ๊ะคิมคะ แล้วจะอายไปเพื่อ คุณผู้ชมคะแม้ว่านางเอก เอ๊ะดูจะคึกมากกับการได้เข้าผับ แต่พระเอกอย่าง Nadech นั้นกลับเฉยๆนิ่งๆ แอะ
อ่ามาเข้าที่ครับมา แบบ
ครับผมครับผม
แค่
พี่พี่แบ๊ อย่าให้เล่นเดี๋ยวก่อนเร็วๆเข้า
เอะเอะนิ่งมากค่ะ Nadech
ชักกระดุกชักกระดิกอยู่อย่างนั้นชักกระดุกชักกระดิกอยู่ไม่สุขลุกลิกลุกลิกที่สุดเลย